สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าวเช้านี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาจับตาอัปเดตเฝ้าระวังจังหวัดที่จะเจอพายุฤดูร้อนในช่วงวันนี้ก็คือ 15 ถึง 16 เมษายน 2566 นี้ว่าจะมีจังหวัดไหนบ้างที่ควรเฝ้าจะระวังนั่นเองครับ เพราะว่าก็ยังมีการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็คือวันที่ 15 ไปจนถึง 16 เมษายน 2566 นั้น มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปอัปเดตแต่ละจังหวัดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูกันเลยว่าจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบนั่นเองครับ วันที่ 15 เมษายน 2566 ก็คือวันนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีที่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ วกมาดูที่ภาคตะวันออกก็จะมีที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราดนั่นเองครับ ไปดูกันที่วันที่ 16 เมษายน 2566 เริ่มที่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และบุรีรัมย์นั่นเองครับ มาดูที่ภาคกลางกันบ้าง ที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะโดนด้วยนั่นเองครับ มาดูที่ภาคตะวันออกก็จะมีที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะและหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองด้วยสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนั่นเองครับ หมายเหตุก็คือว่าประเทศไทยตอนบนก็คือได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และก็ภาคตะวันออกด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้เตือนภัยทั้ง2วันคือ15และ16ทั้งหมดก็คือแต่ละจังหวัดผมก็ได้รายงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ